สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้พรเอาบรรยากาศการท่องเที่ยวในวันหยุดมาฝากนะคะ เริ่มจากออกจากบ้านเลยพื้นที่นครสวรรค์ ก็แวะไปเรื่อยเปื่อยตามประสาคนอยากเที่ยวคนชอบเที่ยวเนาะ จุดหมายปลายทางอยู่ที่จังหวัดพิจิตร ตรงนี้เป็นสวนหย่อม อันนี้จะเป็นหน้าห้างวีสแควร์ก่อนขึ้นสะพานเดชา เพื่อจะไปต่อรถไฟที่สถานีรถไฟนครสวรรค์ บางคนไม่เข้าใจเนาะ นครสวรรค์จะมีสถานีรถไฟ2สถานีซึ่งใหญ่พอๆกัน แต่พรสะดวกจะไปขึ้นสถานีนครสวรรค์อีกสถานีคือสถานีปากน้ำโพ เดี๋ยวบางคนคิดว่าเป็นสถานีเดียวกันไม่ใช่นะคะ ถ้ามาจากสายเหนือก็จะถึงสถานีรถไฟนครสวรรค์ก่อน แล้วจะถึงสถานีปากน้ำโพแล้วก็เรื่อยไป แต่ถ้าเราลงมาจากทางเหนือก็จะมาเจอปากน้ำโพก่อนถึงจะมาเจอสถานีรถไฟนครสวรรค์ นี้เป็นบรรยากาศภายในสถานีรถไฟนครสวรรค์ เดี๋ยวนี้เขาปรับปรุงทั้งหมดเลย กำลังจะแล้วเสร็จให้บริการแล้วเป็นบางช่วงเนาะ อย่างโซนที่ด้านบนน่ะที่ยกระดับรางรถขึ้นไปให้มันสูงเพื่อให้เสมอกับตัวรถไฟเวลาก้าวขึ้นลงจะได้ไม่ต้องลงบันไดไม่ต้องใช้บันได มันจะเสมอพอดีเหมือนรถไฟฟ้านั่นแหละ สามารถที่จะใช้วีลแชร์ขึ้นไปได้ แต่ถ้าเป็นแบบเก่าอ่ะมันต้องปีนบันไดขึ้นไปอ่ะรถวีลแชร์ขึ้นไม่ได้ คือมันสะดวกแต่มันไม่สะดวกสำหรับประชากรประชาชนที่อาศัยอยู่สองข้างทางรถไฟ เมื่อก่อนสามารถวิ่งข้ามไปข้ามมาได้ เดี๋ยวนี้วิ่งไม่ได้นะคะ ยกระดับรางสูงมากเห็นไหม มันจะวิ่งจะปีนยังไงอ่ะ มันไม่ได้แล้ว มันต้องไปใช้สะพานลอยซึ่งอยู่ไกลออกไปนู่น ดูตามกล้องพรนะคะ พรจะแพนให้เห็นว่ามันไกลมาก เกือบสุดเขตสถานีแทนที่จะข้ามกันตรงๆอย่างเมื่อก่อนเดี๋ยวนี้ไม่ได้แล้ว แต่มันเป็นเฉพาะสถานีใหญ่ๆเด้อพอขึ้นไปโซนด้านบนน่ะ ขึ้นไปทางพิจิตรพิษโลกก็ไม่มี จะไปมีอีกทีก็นู่นแถวอุตรดิตถ์ไป เชียงใหม่ไปลำปางถึงจะมี แต่ถ้าทางใต้นี่เยอะ ตั้งแต่ออกจากบางซื่อไปหลายสถานีอยู่ นี่บรรยากาศบึงบัวเช้าๆสวยไหมเอ่ย ช่วงนี้มันเริ่มหน้าหนาวแล้วเนาะ บรรยากาศสวยมากเช้าๆ คือมันไม่เช้าแล้วแหละกว่าจะเดินทางมาถึงจุดนี้ก็ประมาณ8โมง 8โมงกว่าแล้ว อันนี้มาถึงปลายทางแล้ว ตรงนี้สถานีรถไฟพิจิตรยังเป็นแบบโบราณอยู่ ยังไม่ได้ปรับปรุงอะไรเลย เหมือนเดิมทุกอย่าง เมื่อ 50 ปีก่อนเป็นแบบนี้ ตอนนี้ก็ยังเป็นแบบนี้อยู่ ที่อื่นก็ปรับหมดละ ที่นี่ยังไม่มีอะไรปรับปรุงเลยอะเหมือนเดิมทุกอย่าง ผ่านมา 10 ปี 20 ปีก็เหมือนเดิม นี่นั่งกระป๋อต่อไปยังสวนสมเด็จย่าหรือว่าบึงบรเพ็ด ค่ารถกระป๋อก็แล้วแต่ตกลงเนาะ ตอนแรกเขาเรียก 120 ต่อไปต่อมาเหลือ 70 บาท นี่ข้างในบรรยากาศจะมีเหมือนหุ่นก็ปั้นเอาไว้อะให้เห็นถึงกิจกรรมการละเล่นของคนในยุคก่อน ไม่ว่าของเด็กของผู้ใหญ่ เยอะมากในพื้นที่ของสวนสมเด็จย่า พอเอามาให้ดูแค่บางส่วนนะคะ จะลงเป็นคลิปเต็มเฉพาะในสวนสมเด็จย่าแยกอีกคลิปหนึ่ง อันนี้เป็นคลิปรวมการท่องเที่ยว ให้ดูว่าบึงบรเพ็ดเป็นบึงน้ำใหญ่ขนาดไหน มีกิจกรรมหลากหลายรูปแบบแล้วแต่คุณจะไปโซนไหนมุมไหนเนาะ มีหลายมุมมีหลายที่ มันกว้างอ่ะพื้นที่เป็นร้อยร้อยไร่เนาะ ถ้าอีกโซนนึงก็จะเป็นที่วิ่งที่ออกกำลังกาย ตรงนี้จะเป็นสวนพักผ่อนหย่อนใจ นี่สวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นี่อีกมุมหนึ่ง อีกโซนหนึ่งของสมเด็จย่าก็อีกโซนหนึ่ง เพราะว่าที่เนี่ยพื้นที่มันเยอะ เขาก็แบ่งได้เป็นหลายโซนของพระนางเจ้าสิริกิติ์ก็อยู่อีกโซนหนึ่ง แต่ทั้งหมดทั้งมวลอยู่ในบึงในโซนของบึงสีไฟนี่แหละ พูดผิดตะกี้ไปออกบึงบรเพ็ดนี่ บึงบรเพ็ดคืออันนี้ บึงบรเพ็ดอยู่ในจังหวัดนครสวรรค์พรก็เพี้ยนน่ะ ถ้าพิจิตรก็คือบึงสีไฟ บึงสีไฟจะเล็กกว่าบึงบรเพ็ด เพราะว่าบึงบรเพ็ดจะมีพื้นที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเป็นแหล่งน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุด อย่าง บึงสีไฟก็รองลงไปอีกแล้วก็มีบึงอะไรตรง แถวสกลนครเนาะจะมีดอกบัวเยอะเหมือนกันเห็นไหมบรรยากาศดีมากอ่ะ ฝูงนกบินกัน คือพอเขาได้ยินเสียงรางกระทบกับ กีบเท้าเจ้าม้าเหล็กเนาะกระชึ่งกระช่างกระชึ่งกระช่างแรงสั่นสะเทือนทำให้นกตกใจ บินหนีแต่ถ้าอยู่แปลงไกลๆอ่ะเขาก็ไม่หนีนะ อยู่เต็มเลยโอ้โหสงสารชาวนามาก นกปากห่างเอ้ยนกกระทุงเหว นกอะไรต่อมีอะไรไม่รู้อะเต็มทุ่งไปหมดเป็นนกประเภทนกกินปลากินหอยอะ แต่ถ้าเยอะสุดเห็นจะเป็น นกปากห่างเปอร์เซ็นต์น่าถ้าเทียบเฉลี่ยประมาณ 70% น่ะนกอื่นจะน้อย แต่ก็มีให้เห็นนั่นแหละ นี่ระหว่างการเดินทาง บางช่วงสถานีถ้าน่าสนใจมีอะไรสวยๆก็จะถ่ายอันนี้จะเป็นสถานีตะพานหิน นี่จะถ่ายในช่วงเดินทางกลับ ตะพานหินก็ยังเหมือนเดิม เห็นไหมบรรยากาศใน ที่เดียวกันพอนั่งในตำแหน่งเดียวกันแต่พอตอนเรากลับตอนเย็นอ่ะบรรยากาศก็อีกแบบนึงเช้าก็อีกแบบนึงเนาะเพราะฉะนั้นก็ถึงได้บอกว่า ในที่เดียวกันแต่ต่างเวลา มุมมองย่อมต่างกัน แสงมันจะแรงไม่เหมือนแสงตอนเช้า แล้วก็เหล่านกกาก็จะอีกแบบนึง นี่ก็สร้างด้วย ก้านไม้อะเอามาชุบสี เรียวไม้เขาเรียกอะไรไม่รู้แหละ เอามาใช้พ่นสีสเปรย์แล้วเอามาตกแต่งสถานที่ สวยดีอ่ะ นี่จะเป็น เข็มแคระ สวยดี ชอบอะเห็นแล้วชอบเดี๋ยวพรจะแยกลงสำหรับ ดอกไม้เนาะพาเที่ยวชมดอกไม้ก็คลิปหนึ่ง ชมบึงก็คลิปหนึ่ง แค่นี้นะคะบายบายค่ะจุ๊บจุ๊บไปแล้ว